คือทำให้บทบาทของ BRICS ยิ่งจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นใหม่นะคะ อินเดียเองก็มีเศรษฐกิจที่เข้มแข็งนะคะ ก็นาทีนี้เขาก็ดูมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐด้วยนะคะ ก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ดูเหมือนว่าจะได้ประโยชน์ไม่น้อยนะคะ แต่คือรวมๆแล้วเนี่ยใน BRICS เนี่ยดูเข้มแข็งขึ้นไหมคะอาจารย์
ไม่ใช่บริกอย่างเดียวผมว่าที่จะเข้มแข็งอย่างเด่นชัดเลยคืออาเซียนบวก5นี่นะแล้วก็อะไรครับ CPTPP CPTPP เนี่ยน่าจับตามองมากเพราะจีนกำลังสมัครเป็นสมาชิกอยู่ใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้เขาสอยอังกฤษมาได้เรียบร้อยแล้วทั้งที่ไม่เกี่ยวพันกับไอ้แปซิฟิกเลยนะและตอนนี้เป็นไงครับ EU แสดงความต้องการที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ CPTPP ด้วยเรานึกดูครับถ้ามันเกิดเวทีพหุภาคีนี้ขึ้นมาและจีนสามารถเข้ามาเป็นสมาชิกได้ด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ บริกนี่แน่นอนมันเป็นแหล่งรวมของบรรดาชาติขนาดใหญ่ที่เป็นชาติที่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นอีกคนละฝ่ายกับอเมริกาไงไม่ว่าจะเป็นบริกดั้งเดิม
ค่ะ
4-5 ชาติแล้วก็บริกใหม่ที่เข้ามาอีกประมาณ 5-6 ชาติใช่ไหมครับรวมทั้ง partner ต่างๆด้วยฉะนั้นโอกาสที่บริกจะมีบทบาทเพิ่มขึ้นก็จะมีเพิ่มมากขึ้นและง่ายขึ้นด้วย สวัสดีครับเพราะก่อนหน้านี้คุณจะรวมตัวกันคุณอาจจะดูขู่ไงว่าเขาเก็บภาษีคุณ 100% ถ้าใช้ BRIC currency ใช้นู่นใช้นี่ต่างๆแต่ตอนนี้ถามว่า 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์และทีมงานทำเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นหรือว่าลดน้อยลง
ค่ะส่วนบทบาทของจีนนะคะ นอกจากที่ผ่านมาเขาจะพยายามที่จะรวบรวมในฝั่งของ Global South นะคะ ก็เห็นว่าเขาก็ดูมาจะเจริญความสัมพันธ์กับทางฝั่ง North ด้วยเหมือนกันนะคะ กับยุโรปนี่ก็ดูเหมือนกับพยายามที่จะแนบแน่นกันมากยิ่งขึ้นนะคะ บทบาทของจีนที่ดูจะมีปฏิสัมพันธ์กับโลกอีกฝั่งหนึ่งมากขึ้นเนี่ยนะคะ อาจารย์มองว่าสงครามครั้งนี้เนี่ยทำให้จีนนั้นเข้าใกล้ความเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกได้มากขึ้นหรือเปล่านะคะ power มันมากขึ้นในระหว่างที่เขาถูกทุบถูกทำสงครามด้วยอย่างหนักกับทางอเมริกาครั้งนี้ค่ะ
ครับ เขาบอกจีนตอนเนี้ย เหมือนมังกรที่อ้าปากกว้างและอยู่ดีมีคนต้อนหมูมาใส่มาเข้าปากมังกร นะครับตอนนี้นะฮะเพราะอะไรครับเพราะเราดูสิครับมันไม่ใช่เฉพาะยุโรปอย่างเดียว เรามาดูที่แคนาดาเนี่ยต่อไปนี้การบริหารความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของแคนาดาโดยเฉพาะยิ่งต่อจีนเนี่ยผมก็จะแปรเปลี่ยนไปอย่างมาก เพราะอะไรครับเพราะประชาชนเนี่ยโอ้โหความรู้สึกของประชาชนกับชาวแคนาเดียนเขาเป็นยังไงใช่ไหมฮะ แม้แต่ไอ้ กาแฟ อเมริกาโน่เขายังไม่ดื่มเลยเขาเปลี่ยนชื่อใช่ไหมฮะนะครับ แล้วเราดูแม้ และถ้ากีตาร์สังเกตดูตอนเนี้ย กระแสการเมืองระหว่างประเทศในโลกนะมันแปรเปลี่ยนไปอย่างมากเมื่อเทียบกับสมัยช่วงโจไบเดนยังเป็นประธานาธิบดีอยู่นะ สมัยโจไบเดนเนี่ยพวกพรรคขวาจัดมันชนะเลือกตั้งพรรคแล้วพรรคเล่าเกือบทั่วทั้งยุโรปเลยใช่ไหมฮะเราไปไล่ดู นะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยกระแสการเมืองระหว่างประเทศของโลกนะมันพลิกขั้วนะฮะ อย่างกรณีของแคนาดาเนี่ยถ้าเผื่อว่าไม่ใช่เป็นเพราะทรัมป์มีนโยบายแบบนี้นะครับ พรรคเสรีนิยมที่นำโดยไอ้จัสตินทรูโดในอดีตนะครับและตอนนี้นำโดยมาร์คคาร์นีเนี่ยไม่มีทางชนะเลือกตั้งแพ้แน่นอน popularity เสียหายไปมาก นะครับและข้อสำคัญคืออะไรครับเราดูสิครับแม้แต่ เยอรมนีเนี่ย พรรคอนุรักษ์นิยมเนี่ย นะครับซึ่งก็มีนโยบายค่อนเป็นทางขวามากๆนี่นะฮะ ถึงแม้ไม่ใช่ขวาจัดแบบทรัมป์นะฮะ กว่าคุณจะขึ้นไปเป็นนายกได้มันต้องโหวตต้อง2 ครั้งอ่ะ นะครับแล้วดูการเมืองในออสเตรเลียเป็นไงครับ ก็ปรากฏว่าพรรคเลเบอร์เนี่ยนะครับ นายกรัฐมนตรีชนะเลือกตั้งขึ้นดำรงสมัย2 ครั้งติดต่อกันเป็นครั้งแรกในรอบ21 ปีอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตอนนี้มันก็เลยทำให้กระแสของไอ้การเมืองแบบเสรีนิยมค่อนไปทางกลางกลางซ้ายมากขึ้นเนี่ยกลับมามีบทบาทใหม่ และนโยบายแบบนี้มันก็ทำให้โอกาสที่จะมาร่วมมือกับจีนเนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายขึ้น นะครับจากนั้นก็กล่าวได้เลยนะว่าไอ้การบริหารความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของจีนเนี่ยจีนไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะครับมีคนมาช่วยทำให้อย่างที่เป็นอยู่ขณะนี้ไม่ใช่ช่วงชิงเฉพาะ
ค่ะ
global south อย่างเดียว ไอ้ global north นี่แหละครับ จากนั้นจีนก็จะมีคำว่า
ค่ะ
South North Cooperation นะครับเพราะผมเชื่อเลยนะครับว่าบรรดาชาติต่างๆแม้แต่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ตอนนี้ก็เปลี่ยนท่าทีมากใช่ไหมครับนะเพราะอะไรครับเพราะเขารู้แล้วไง ว่าถ้าคุณต้องไป เจรจาต่อสู้ต่อรองกับประธานาธิบดีทรัมป์และทีมงานเนี่ย ถ้าคุณไม่มีพลังลงหมู่ที่เข้มแข็งพอแล้วเนี่ยคุณไม่มีทางเลยนะคุณมีแต่ได้ต้องไปไงครับ ก็ต้องยกขบวนกันไปจิ้มกล้องอยู่ทั่วทั้งโลกอย่างที่เหมือนทำท่าจะเกิดขึ้นแบบในช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมครับนะครับ
ค่ะแล้วคือทำให้ BRICS นะคะที่นำโดยจีน เข้มแข็งขึ้นได้หรือเปล่าคะอาจารย์คือทำให้บทบาทของ BRICS ยิ่งจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นไหมนะคะอินเดียเองก็มีเศรษฐกิจที่เข้มแข็งนะคะก็นาทีนี้เขาก็ดูมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐด้วยนะคะก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ดูเหมือนว่าจะได้ประโยชน์ไม่น้อยนะคะแต่คือรวมๆแล้วเนี่ยใน BRICS เนี่ยดูเข้มแข็งขึ้นไหมคะอาจารย์คะ
ไม่ใช่บริกอย่างเดียวผมว่าที่จะเข้มแข็งอย่างเด่นชัดเลยคืออาเซียนบวก5นี่นะแล้วก็อะไรครับ CPTPP CPTPP เนี่ยน่าจับตามองมากเพราะจีนกำลังสมัครเป็นสมาชิกอยู่ใช่ไหมฮะนะ เพราะอะไรครับเพราะ ก่อนหน้านี้เขาสอยอังกฤษมาได้เรียบร้อยแล้วทั้งที่ไม่เกี่ยวพันกับไอ้แปซิฟิกเลยนะ และตอนนี้เป็นไงครับ EU แสดงความ ต้องการที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกของ CPTPP ด้วย เรานึกดูครับถ้ามันเกิดเวทีพหุภาคีนี้ขึ้นมาและจีนสามารถเข้ามาเป็นสมาชิกได้ด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะเกิดเวทีพหุภาคีวงใหม่ที่ใหญ่โตมาก และทำให้มีการโดดเดี่ยวตัวเองเพิ่มมากขึ้น อย่างมากเลยใช่ไหมครับนะฉะนั้นตอนนี้ผมว่าเวทีพหุภาคีต่างๆเนี่ยจีนพยายามช่วงชิงแล้วก็หาโอกาสทำให้มันขยายบทบาทเพิ่มมากขึ้น
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็น WTO ไม่ว่าจะเป็น UN นะไม่ว่าจะเป็น RCEP เนี่ยจีนให้ความสำคัญมากแล้วก็ขณะเดียวกันไม่ว่าจะเป็นแม้แต่ CPTPP ใช่ไหมฮะนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ก็มีญี่ปุ่นเป็นตัวตั้งตัวตีใช่ไหมครับนะครับก็จะมีเวทีพหุภาคีใหม่ๆเกิดขึ้น นอกเหนือไปจากBRICS นี่แน่นอนมันก็จะเกิดขึ้นเพราะว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วหลายปีนะฮะแล้วมันเป็นแหล่งรวมของบรรดาชาติขนาดใหญ่ที่เป็นชาติที่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นอีกคนละฝ่ายกับอเมริกาไงนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบริกดั้งเดิม 4-5 ชาติแล้วก็บริกใหม่ที่เข้ามาอีกประมาณ 5-6 ชาติใช่ไหมครับรวมทั้ง partner ต่างๆด้วยนะครับฉะนั้นโอกาสที่บริกจะมีบทบาทเพิ่มขึ้นก็จะมีเพิ่มมากขึ้นและง่ายขึ้นด้วย เพราะครับเพราะก่อนหน้านี้ คุณจะรวมตัวกันคุณอาจจะถูกขู่ไงว่าเขาจะเก็บภาษีคุณ 100% นะครับถ้าใช้
ใช่
BRICS currency ใช้นู่นใช้นี่ต่างๆแต่ตอนนี้ถามว่า3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์และทีมงานทำเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นหรือว่าลดน้อยลง นะครับผมคิดว่าผมว่าขณะนี้ ประธานาธิบดีทรัมป์และทีมงานเป็นฝ่ายตั้งรับเพิ่มมากขึ้นอย่างมากในเวลา ที่ไม่น่าเชื่อคือเป็นแค่3 เดือน และตั้งรับไม่ใช่เฉพาะระหว่างประเทศนะคุณตั้งรับภายในประเทศเนี่ยหนักหน่วงเลยในขณะนี้ นะครับฉะนั้นถ้าเผื่อว่าทรัมป์และทีมงานไม่เปลี่ยนท่าทีไม่เปลี่ยนนโยบายให้ทันเกมทันการนะฮะผมคิดว่า แม้แต่พรรครีพับลิกันเองสมาชิกจำนวนมากเนี่ย <laughs> ก็อาจจะมีปัญหาด้วยนะไม่ใช่จะมีปัญหากับพรรคเดโมแครตอย่างเดียวนะครับนะ
ค่ะแต่ก่อนหน้านี้ที่คุณทรัมป์เขาก็ขู่อย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าถ้าประเทศไหนอยู่ในกลุ่ม BRICS นะคะจะถูกเก็บภาษีโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า BRICS เนี่ยคิดจะทำ currency ขึ้นมาทัดเทียมกับดอลลาร์นะคะก็จะยิ่งถูกเพ่งเล็งนะคะนาทีนี้เนี่ย มันยังเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าคำขู่นี้ยังน่ากลัวอยู่หรือเปล่าคะเราเองก็เป็นประเทศที่เรายื่นเป็นสมาชิกของ BRICS ด้วยเหมือนกันค่ะอาจารย์
ผมว่ามันไม่ได้อยู่ใน priority แรกๆที่ทรัมป์จะให้ความสนใจหรอก นะฮะเพราะว่ายิ่ง BRICS currency เนี่ยหรือ forget เลยผมว่าไม่มีทางเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาใกล้ๆนี้ และอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นได้เลยนะครับนะเพราะเราดูครับแม้แต่เงินยูโรเองทุกวันเนี่ย มันรวมตัวกันในบรรดาชาติพัฒนาแล้วอย่างมากมันก็ยังมีปัญหาเลยใช่ไหมฮะและนับภาษาอะไรใช่ไหมครับนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะมี การใช้ local currency เพิ่มมากขึ้น ในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศ นะครับยิ่งตอนนี้มันมีไอ้ Central Bank Digital Currency ด้วยนะครับมันก็ยิ่งง่ายขึ้น นะครับฉะนั้นจีนก็เริ่มชูบทบาทไอ้ CIPS ไงฮะ CIPS นะฮะไอ้ Cross Border Payment System เนี่ยนะฮะขึ้นมาเพื่อโอนเงินนะครับบางแบงก์ของเมืองไทยก็เข้าไปร่วมแล้วขนาดนี้ใช่ไหมครับนะ บทบาทอันนี้มันจะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าจะเพิ่มขึ้นเป็นแบบลักษณะของไอ้ bilateral ก่อนทวิภาคีก่อน ก็คือร่วมมือกันระหว่างแบงก์ชาติ นะครับของจีนกับแบงก์ชาติของชาติต่างๆซึ่งมันก็ทำ swap มากันมาต้องหลายปีแล้วเป็น10ปีแล้วใช่ไหมฮะตั้งแต่หลังจากไอ้สมัยเชียงใหม่ Initiative นะฮะมันก็จะสามารถขยายบทบาทในส่วนนี้เพิ่มมากขึ้นโดยธรรมชาติเพราะอะไรครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการค้า กันของบรรดาชาติที่เป็น non US เนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นไง นะครับโดยไฟบังคับใช่ไหมฮะและเมื่อการค้ามันเพิ่มมากขึ้นการเงินมันก็ต้องพัฒนาขึ้นตามมาเพื่อไป facilitate หรือว่าไปให้บริการแก่เรื่องของ trade ใช่ไหมฮะเพราะว่าไอ้ trade finance เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากใช่ไหมครับนะ
ค่ะท้ายที่สุดนะคะอาจารย์บทบาทของไทยในเมื่อเราเห็นมหาอำนาจเขาเจรจากันแล้วนะคะโดยเฉพาะยิ่งผู้ก่อสงครามอย่างสหรัฐดูเขามีความจำเป็นบีบรัดว่าเขาต้องรีบทำดีลกับทั้งจีนแล้วก็หลายประเทศของโลกนะคะแรงกดดันของเรามันลดน้อยถอยลงหรือเปล่าหรือว่าเราควรที่จะ เรียนรู้หรือว่านำแนวทางในการเจรจาอย่างไรบ้างมาเพื่อที่เราเองก็ต้องบรรลุ ผลการเจรจาให้เราเองก็รอดจากสงครามครั้งนี้ด้วยเหมือนกันค่ะอาจารย์
ผมคิดว่าถ้าเผื่อปลาฉลามเขา พูดคุยเจรจากันรู้เรื่องนะครับ บรรดาเหาฉลามทั้งหลายคงจะใจชื้นขึ้น นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้อง wait and see ให้ดีเลย
ค่ะ
นะครับผมเชื่อนะครับว่าหลักๆแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะมา จัดการกับบรรดาปลาเล็กปลาน้อยทั้งหลายหรอก เพราะ 60% ของการค้าระหว่างอเมริกากับชาติต่างๆเนี่ยมันมาเพียงแค่ 4-5 กลุ่ม 4-5 ประเทศเท่านั้นเอง นะครับเฉพาะที่เขาค้ากับเม็กซิโกแคนาดากับจีนเนี่ยมันก็ 43% เข้าไปแล้ว ถ้ารวม EU เข้ามาก็ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับชนะอีกเป็นร้อยๆประเทศเนี่ยมันรวมกันแล้วผมว่ารวมกันเต็มที่ไม่น่าจะเกิน 40% แล้วก็แตกกระสานท่านเซ็น นะฉะนั้นถามว่ามันเป็นมรรคเป็นผลไหม ต่ออเมริกาเองและขณะนี้ผมว่าอเมริกาเองเนี่ย น่าจะได้รับผลเสียมากกว่าผลดี จากนโยบายของประธานาธิบดีทรัมป์ที่ทำอยู่ เพราะอะไรครับเพราะว่าคุณไปสร้างไอ้ความ หมางเมินสร้างความช่องว่างของความรู้สึกให้แก่คนทั้งโลกไงนะครับที่เห็นอยู่ใช่ไหมครับฉะนั้นมันไม่ดีอย่างยิ่งต่อการบริหารความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในฐานะที่อเมริกาเองเนี่ยมีความเป็นประเทศที่เป็น อภิมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของโลกนี่นะครับ